สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูล และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วัน เสาร์นะครับ 31 ตุลาคม ส่งท้ายเดือน 10 ศักราช 2020 นะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับฟุตบอลเยอะผมจะโฟกัสไปที่ 3 คู่นะครับ โดยวันนี้ครับฟุตบอลรายการหลักเนี่ยไปกันที่ศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ของบ้านเรานะครับ แล้วก็อีก 2 คู่ในฟุตบอลลีกยุโรป ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ MM88 New ทางเลือกที่ตอบโจทย์นะครับ มีความครบครันทุกอย่าง สามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลานะครับ เรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง 100% การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ จากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ท่าน อีกช่องทางนะครับ ตอนนี้ที่อยากฝากเอาไว้ให้ติดตามคือเพจตัวใหม่ของผม เพจ Off Spinoza นะครับ AOF Spinoza ภาษาไทย ซึ่งที่นี่ครับจะมีทั้งบทความข่าวสารรวมถึงบทวิเคราะห์ครับฟุตบอลทั่วโลกแจกกันให้ฟรีตลอดเวลานะครับ เข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88 New กันได้ รวมถึงฝากติดตามมาที่ช่องบอลเต็ง88 Official บน YouTube นะครับ ฝากไว้ที่ MM88 New และช่องบอลเต็ง88 Official เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกที่จะวิเคราะห์เป็นคู่หลักไปกันที่ฟุตบอล ไทยลีก1นะครับ เกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์เป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับ SCG เมืองทองนะครับ ทั้ง2ทีมมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือนะครับ แล้วก็นัดแรกของการเปลี่ยนแปลงกุนซือเนี่ยบุรีรัมย์ของอเดซันเดกามาบุกไปเสมอต่อตราดนะครับ 2-2 ส่วนทาง SCG เมืองทองเนี่ยของกุนซือมาริโอโยสกี้เนี่ยบุกไปชนะทางโปลิสเทโร 3-1 นะครับ วันนี้ครับบุรีรัมย์กลับมาเฝ้ารังผมมองนะครับว่าทรงบอลของบุรีรัมย์เนี่ยในเกมล่าสุดนะครับที่เปลี่ยนมาใช้กามาแท็กติก 3-4-1-2 เนี่ยถือว่ามีความลงตัวมากขึ้นครับ แนวรุกนักเตะอย่างสุภชัยเชโปวิชและคันยุคเนี่ยเล่นกันเข้าขามากขึ้นนะครับ แล้วก็แดนกลางเนี่ยการใช้จักรพันธ์แก้วพรหมเนี่ยคอยปั้นเกมตัวนี้ครับทำให้เกมแดนกลางของทางเจ้าถิ่นเนี่ยมีความไหลลื่นมากขึ้นครับ ผมมองครับว่าวันนี้ได้เล่นในรังทางเจ้าถิ่นเนี่ยมีความเน้นมากขึ้นเจอกับทาง SCG เมืองทองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบอลสดบอลพลังหนุ่มนะครับ แต่ผมมองว่าแท็กติกภาพรวมของโยอฟสกี้เนี่ยเป็นกุนซือที่ยังวางใจลำบากครับ เกมล่าสุดที่ชนะโปลิศเทโรนะครับต้องบอกว่าความตามตรงเนี่ยเป็นจังหวะเกมมากกว่า แล้วก็ผมมองนะครับว่านักเตะของเมืองทองหลายคนเนี่ยเป็นนักเตะพลังหนุ่ม แล้วก็อีกหลายคนเนี่ยคือกามาก็รู้ไส้รู้พุงเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้บุรีรัมย์ครับเป็นต่อที่ 0.5 คนนี้ครับผมมองว่าซื้อใจความเก่าความนิ่งของทางบุรีรัมย์สุดท้ายมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับส่วนอีก2คู่ครับที่ผมชอบคู่แรกครับไปกันที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับโอเอสกาแนเชียโอเอสกาครับดูแล้วมาดริดเนี่ยเน้นแค่เอาผลครับเพราะฉะนั้นกำแพงที่เปิดมาให้เป็นต่อ 1.5 มองว่าโอเอสกา จะไม่แพ้ขาดกลับออกมานะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรบีเป็นการเจอกันระหว่างคีเอโวพบกับโคเซนซ่าคีเอโวครับเป็นต่อ 0.75 แล้วก็เริ่มไหลต่อครับผมมองว่าคีเอโวปีนี้เน้นมากแล้วก็ในบ้านเนี่ยหวังผลได้สุดท้ายมีโอกาสเบียดชนะหรือว่ายิงขาดได้เชียร์ทางคีเอโวนะครับวันนี้ครับ3ในคลิปนี้ฟุตบอลไทยลีกเชียร์บุรีรัมย์ฟุตบอลลาลิกาสเปนเชียร์เวสกาและฟุตบอลกันโชเซเรบีเชียร์คีเอโวนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ